ส่วนมากขณะนี้ผมอยู่ที่เดอะเปียโนรีสอร์ทเขาใหญ่นะครับที่อำเภอปากช่องแห่งนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ถ้าเผื่อมาเที่ยวปลายฝนต้นหนาวเนี่ยน่าพักมากที่เดอะเปียโนรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ บอกท่านผู้ชมเลยว่า ถ้าจะมาพักกิจกรรมต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องพักหรือเนื้อที่ หรือภายในกิจกรรมของเดอะเปียโนรีสอร์ทนั้นต้องคุยกับ เจ้าของเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเองแล้วกันว่าปัจจุบันเนี่ยนอกจากท่านจะเป็นเจ้าของเดอะเปียโนรีสอร์ทแล้วเนี่ยท่านยังมีตำแหน่งอะไรอีก สวัสดีครับพี่แอ๋วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่มค่ะ
เอาขอชื่อนามสกุลครับ
ค่ะดรวัชรีปรัชญานุสรณ์ค่ะพี่ค่ะ
ครับ ตอนนี้ตำแหน่งทาง พี่แอ๋วยังอยู่ไหมฮะนายกสมาคม
ตอนนี้เป็นในส่วนของเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ค่ะ
ครับ เอานี่งั้นพูดถึงเดอะเปียโนแล้วกันเนื้อที่ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
เนื้อที่ของเดอะเปียโนนี่เรามีทั้งหมด 30 ไร่นะคะพี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
30 ไร่แล้วห้องมีทั้งหมดกี่ห้องฮะ
ทั้งหมดห้องเรามีอยู่ 72 ห้องค่ะ
จะแบ่งเป็นโซนไหมฮะว่ามีลักษณะแบบไหน
มีเป็น โซนค่ะเนื่องจากว่าคอนเซปต์ของเราของ
ครับ
The Piano Resort เป็นคอนเซปต์
อ่ะ
musical resort นะคะ
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องพักที่เราแบ่งเป็นโซนเนี่ยนะคะ
ครับ
จะเห็นว่าถ้ามองจาก Google Map ลงมาจะเป็นตัวคีย์เปียโนที่ยาวที่สุดในโลกนะนี่เราเรียกว่าตัวห้องคีย์เป็นห้องคีย์บอร์ดนะคะ
ครับ เออ ครับ
เป็นห้องคีย์บอร์ด แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องอีกฝั่งนึงอันนั้นมี 26 ห้องนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะเป็นห้องแกรนด์เปียโนนะคะ เราเรียกว่าเป็นตัว
ครับ
superior นะคะ เป็นตัว superior ที่มันมีทั้งหมดอยู่เนี่ยตอนนี้ 42 ห้องค่ะ
ครับ
42 ห้องแล้วเราก็ยังมีเพิ่มเติมนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนคือห้องพูลวิลล่า
อืม อ๋อ
ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะมีอยากจะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่อยากเล่นน้ำร่วมกับใครหลังจากโควิดนี้แล้วเนี่ยอยากจะอยู่เป็นส่วนตัว
ครับ อืม
อยากจะร้องเพลงคาราโอเกะอยู่ในห้อง อยากจะทานอาหารอยู่ด้วยกันกับครอบครัวสามารถพักได้ถึง
ครับ อา
6 ต่อหลังนะคะ ถึง 6-8 ท่านด้วยกันค่ะค่ะเรามีอยู่
ครับ อานะครับ
3 หลังค่ะ
อ๋ออันนี้ดีครับอันนี้มาเป็นเรียกว่าเป็น family หรือว่าครอบครัวเลยนะครับ
ค่ะ ครอบ เป็น Family หรือเป็นสำหรับเพื่อนฝูงก็ได้ค่ะพี่ค่ะ
อ่า ในจุดหนึ่งเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำอันนี้แน่นอนเขาบอกว่าถัดอ่างเก็บน้ำมาเนี่ยอันนี้ดีมากเลยก็คือ1ห้อง อบ
สวยงามมากค่ะ
ใช่ไหมครับห้องอบเชิญเลยครับเป็นไงครับ
ค่ะตรงนี้ตรงห้อง เรามีนอกจากที่เรามีในส่วนของห้องพักแล้วนะคะวัน
ครับ
จะลดตัวคาร์บ
นี้เรารู้ว่าทุกคนรักเรื่องของสุขภาพ
อนเนี่ย
เออๆดีครับ
เรา
ต่อวันต่อเดือนได้เท่าไหร่ค่ะวันนี้
มีห้องอบ สมุนไพรนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าที่ต้องการที่จะมาในบรรยากาศที่เราวันนี้เรามาช่วยลดโลกร้อน
คะพี่เราเรียกว่าห้องอบสมุนไพรเพราะว่า สมุนไพรจะเข้าไปและได้กลิ่นสมุนไพรแล้วก็เข้าไป
ครับ
กันเนี่ยนะคะลด carbon
ไม่ต้องลำบากมากในการที่จะ
เออ
footprint เนี่ย
ต้องถอดเสื้อผ้าหรือต้อง
มาที่เดอะเปียโนเลยนะ
ๆครับ
นุ่งผ้าเช็ดตัว
คะเพราะนั้นเราคำนึงถึงสิ่ง
เออๆ
เราสามารถเข้าไปทั้งตัวแล้วก็ไปนั่งกับเพื่อนฝูงได้นะ
แวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการขยะ
เออ
การจัดการน้ำค่ะ
คะเพื่อที่จะไปนั่งคุยสนุกสนานกัน relax กันแล้วก็
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะพี่
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเหงื่อเราก็ออกมาโดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายค่ะ
เชิญพี่มาเลยลูกมาเลยค่ะ ค่ะ อันนี้
ติด
ค่ะ
จามจุรีสวยที่เราทำเป็น
กันก็คือห้องนวด
ในห้องอบนี้
ห้องนวดค่ะ
เป็นแบบสปาไหมครับ
ห้องนวดแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยพี่ก็อาจจะใช้เมีนว
เป็นแบบสปาคือเราจะมีห้องนวดตัวด้วยนะคะ พี่ดูเนี่ยนั่งอบอย่างเงี้ยค่ะ
ดตัว นวดไหล่นวดเท้า
พี่สวยงามนะคะ
มีการแช่เท้าสมุนไพรด้วยสมุนไพรที่เราเก็บมาจาก
ถ่ายข้างในห้องนอดห้องแช่เท้า ห้องนวดห้องแช่เท้าพี่ต้องถ่ายห้องนี้
พื้นถิ่นของตำบลหนองน้ำแดงของอำเภอปากช่องเราเองนะคะ
คือแอลอยู่ค่ะ
แล้วก็ให้กลิ่นหอมแล้วก็มีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายค่ะ
ครับเสร็จแล้วลงมาตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของกาแฟ
อ้าว
กาแฟค่ะ
กาแฟดริปด้วยกาแฟ
เห็นไหมครับว่า
มา
ดริปไม่ดริปไม่ดริปแต่ว่าเป็นกาแฟสดค่ะ
กาแฟนี่นะครับสุดยอดเชิญเลยฮะพี่แอลครับ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะจะเป็นศาลาเราเรียกว่าศาลาริมน้ำ
แคปซูลแคปซูล
ครับ
ซึ่งจะเย็นถ้าพี่เรานั่งเวลานี้ประมาณ9โมงกว่า10โมง
บางแก้ว
ครับ
นะคะจะเห็นว่าเราไม่ได้เปิดแอร์แต่ว่าลมเนี่ยจะผ่านมาหาเราทุกครั้งทุกวันเลยนะคะเพราะหน้าร้อนเองตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่มีอากาศดีมากนะคะสำหรับคนที่จะมารับ
เออ ครับ อืม ครับ
อากาศเข้าสูดเข้าปอดเยอะๆเนี่ยค่ะวันนี้เราดูแลปอดด้วยอากาศบริสุทธิ์ที่เดอะเปียโนนะคะก็จะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็สุขภาพดีได้ในสระบัวนี้ค่ะพี่เราอยู่ประมาณ2ไร่นะคะที่เป็นสระบัวแดงนะคะ
อืม ครับ ครับ เออเป็นไงฮะ เออ2ไร่ ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นกกนะคะพี่แต่ว่าอยู่ๆมาเนี่ยก็บัวแดงขึ้นมาจากสี่กอก็จะขึ้นมาขยายไปทั้งหมด
อืม ครับ ออกมาขยายพันธุ์
จากบัวแดง ค่ะจากบัวแดงอันนี้เนี่ยเราก็นำมาเป็นอัตลักษณ์ของเดอะเปียโนนะคะ
ครับ
โดยใช้บัวแดงที่เราเป็นออร์แกนิกเนี่ยมาทำเป็นชาค่ะพี่มาทำเป็นชาบัวแดง
อา ครับ
มาทำเป็นอาหารนะคะอาหารเช่นว่า
ครับ
ตัว สายบัว
อืม
กับแกงปลาทูสายบัวที่สมัยก่อนเราชอบสมัยนี้คนที่มาเด็กรุ่นใหม่ก็ชอบนะคะก็ลองให้เขาทานดูมีตำสายบัวค่ะพี่แล้วก็มีผัดน้ำมันหอยแล้วก็มีน้ำพริก
ครับ อา ครับ อืม
หมูโคราชทานกับสายบัว
ครับ
อาหารที่มาจากสายบัวเยอะมากโดยเฉพาะดอกมันเนี่ยค่ะเราเอาทำเป็นเมี่ยงนะคะ
เออ อืม ครับ
เมี่ยงดอกบัวค่ะ
อ๋อเมี่ยงดอกบัว
น่องแบบบัวด้วยแต่ว่าวันนี้ทำให้พวกพี่ทานไม่ทันเสียดายมากเลยค่ะ
ครับ เออ ไม่ทันนะครับ อันนี้คือเรื่องของสุขภาพเขาบอกว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะตรวจสุขภาพด้วยการวัดความดันและอะไรครับ
ตัว body scan นะคะคือเราอยากมาแล้วเนี่ยก่อนที่จะมานอนที่เราก่อนที่จะเข้ามาพักที่เรา
อา ครับ อืม
เราอยากดูว่าจริงๆแล้วคุณมีความดันเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ในส่วนของมวลสารมวลของร่างกายของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างส่วนไหนที่มันเกินส่วนไหนที่มันขาดแล้วเราก็แจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วก็ลองมาพักที่เราดูนะคะมาทำกิจกรรมต่างๆนะคะพี่แล้วก็หลังจากกลับออกไปแล้วเนี่ยจะวัดอีกครั้งก็ได้นะคะว่า
เออ ครับ ครับ เออ ครับ
เป็นอย่างไรบ้างและที่สำคัญกิจกรรมของ
อา
The Piano Resort เมื่อเราเป็นคอนเซปต์ Musical Resort เนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือเรื่องของดนตรีนะคะ
ครับ อ๋อใช่
เรามีดนตรีที่คนหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะเล่นดนตรีเป็นแต่ไม่มีโอกาส
อา นั่น สิครับ
The Piano Resort วันนี้เราใช้ดนตรีเนี่ยค่ะเป็นสื่อในการที่จะบำบัดนะคะเรียกว่าดนตรีบำบัด
ครับ
โดยใช้โปงลางเราเรียกว่า P Model นะคะ
อืม
P Model แต่ใช้ดนตรีของอีสาน
ครับ
ในการที่ผู้ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนมาเรียนแค่2ชั่วโมงค่ะพี่
ครับ อืม
สามารถตีโปงลางอันนี้เนี่ย5คีย์เนี่ยค่ะสามารถเล่นเป็นเพลงได้แล้วก็พอตอนเย็นสามารถจัด
อ๋อครับ ครับ
farewell ร้องเพลงเล่นดนตรีกับเพื่อนฝูงที่มาปาร์ตี้ด้วยกันได้เลยค่ะ ค่ะ
สุดท้ายฮะที่นี่ที่เดอะเปียโนแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะมาพักแรมแล้วกลุ่มสัมมนาเนี่ยรับได้ทั้งหมดกี่ท่านครับ
ตอนนี้นะคะห้องประชุมของเราเนี่ยค่ะเราได้รับรางวัล
ครับ
TMVS จาก
ว้าวดีจัง
TCEB นะคะพี่แล้วก็สองครั้งรวดแล้วค่ะเพราะว่าจาก5ปี5ปีเราก็ทำอย่างมาต่อเนื่อง
ครับ อืม
ห้องประชุมเราจุได้ถึง300คนนะคะ
ครับ
และห้องประชุมอันนี้เป็นมาตรฐานมากค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องของระบบเสียงนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ระบบของไฟเพราะว่าเรามีเครื่องเจนในการที่จะสำรองได้ทุกเมื่อนะคะเพราะว่าเราได้รับรองจาก
ครับ
TCEB มาอยู่แล้วค่ะเพราะนั้นอยากจะเชิญชวนนะคะวันนี้มาใช้ห้องประชุมอาหารเราก็พร้อมนะคะสำหรับเชฟที่จะทำจัดเลี้ยงอาหารให้กับทุกๆคนที่มาจัดสัมมนาที่นี่ได้ทุกๆมื้อค่ะ
ครับ อืม ครับ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่คือเดอะเปียโนรีสอร์ทที่เขาใหญ่หรือหลายท่านอาจจะรู้จักอำเภอปากช่องนะครับถ้ามาเที่ยวเขาใหญ่นะถ้าไม่ได้มาพักแรมที่เดอะเปียโนแห่งนี้เขาบอกว่ามาไม่ถึงเขาใหญ่ดังนั้นนะครับ ท่านผู้ชมฮะขอเบอร์โทรศัพท์พี่แอ๋วบอกเลยครับถ้าเผื่อใครสนใจจะโทรศัพท์มาพูดมาคุยเรื่องของการเข้าพักแรมหรือจะมาสัมมนาอะไรก็บอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ
ค่ะ ก็สำหรับมากับพี่หนุ่มสุทนนะคะรายการแล้วก็พี่ๆมาในวันนี้เนี่ยโทรมาหาพี่แอ๋วเองโดยตรงเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกงบประมาณเลยว่าพี่มีเท่านี้นะคะแล้วก็จัดให้พี่ด้วยนะคะอันนี้ยินดีอย่างยิ่งขอให้บอกว่ามาจากพี่หนุ่มสุทนนะคะ0815584077
0815584077 นะครับ
ค่ะ
น่าท่องเที่ยวมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับพี่แอ๋วครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี